แปดราศีสิบหกกรกฎาคมนี้โชคลาภทับตัวรวยสะใจจะเป็นราศีไหนไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะฟังอยู่ในบ้านแดงนะครับหรือในบ้าน TikTok นะครับวันนี้อาจารย์เกรทเทวาจะมาบอกข่าวดีนี่เลยครับคำว่ารวยขึ้นมาเลยนะครับจะมีแปดลัคนาราศีครับที่จะดวงดีดวงเฮงดวงปังได้เงินจากการเสี่ยงโชคเป็นหลักในช่วงเวลานี้ทำมาค้าขึ้นครับเพราะอาจารย์จะใช้ดาวในวันที่สิบหกกรกฎาคมครับเป็นเครื่องพยากรณ์นะครับว่า ราศีไหนจะโดดเด่นเฮงปังร่ำรวยและจะบอกถึงช่องทางของการได้โชคได้ลาภมาด้วยนะครับเรียกว่าชัดเจนสุดๆเลยนะครับตรงนี้ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ นี่เลยครับอันดับหนึ่งเลยนะครับลัคนาราศีเมษครับดูสิครับในเรือนการเงินมีทั้งดาวพฤหัสบดีเลขห้า ดาวมฤตยูเลขศูนย์และดาวอังคารครับดาวประจำตัวเราครองตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนี่เห็นไหมครับแล้วดาวการเงินอีกครับก็ดาวศุกร์ก็ครองตำแหน่งราชาโชคครับโอ้โหเห็นไหมครับมีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่เงินมีแต่ทองครับบอกเลยครับชาวเมษช่วงนี้ ทำมาค้าขึ้นเฮงปังร่ำรวยเสี่ยงโชคนี่ มีเกณฑ์ถูกรางวัลแถมในเรือนลาภะก็มีดาวเสาร์เลขเจ็ดอีกโอ้โหเรียกว่าจะเป็นเลขเกี่ยวกับตัวเราออกได้นะเลขวันเกิดเลขอายุเลขที่ชอบนะครับแล้วก็เลขบ้านเลขรถนี่ออกได้หมดเลยนะชอบเลขไหนเป็นพิเศษจัดเลขนั้นครับเพราะดาวศุกร์ ครับดาวการเงินอยู่ในเรือนพันธุไงแปลว่าบ้านรถที่ดิน เห็นไหมครับก็ได้อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับหนึ่งที่ดวงเฮงปังมากเลยนะครับลัคนาราศีเมษครับอ่ายินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเป็นลัคนาราศีพฤษภสิครับดูสิครับในเรือนตนน่ะ มีดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนลาภะดาวอังคารก็มาเป็นราชาโชคทับตัวเราดาวมฤตยูก็มาให้โชคอีกเรียกว่ามาแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวก็ได้ในเรือนการเงินก็มีดาวอาทิตย์ได้ราชาโชคอีกและดาวประจำตัวดาวศุกร์ครับช่วงนี้ก็จรเป็นราชาโชคและปทุมเกณฑ์เพราะฉะนั้นจะเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์เกตเทวะแนะนำเลยนะครับซื้อใกล้ๆน้ำที่มีดอกบัวนะครับเพราะปทุมแปลว่าดอกบัวจะให้โชคเราครับอ่าเห็นไหมอันนี้โดดเด่นเลยแล้วก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเรานี่แหละที่จะออก นะครับอันดับหนึ่งนะเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเราอายุเลขวันเกิดเลขที่ชอบเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เป็นต้นอันดับที่สองดาวอาทิตย์ยังโคจรเป็นราชาโชคในเรือนการเงินอาทิตย์ก็คือเลขบ้านเลขรถครับเห็นไหมจะเล่นหมดนี่เลยก็ได้หรือจะชอบอันไหนมากก็จัดอันนั้นครับได้หมดเลยครับ และอาจารย์ก็อยากจะฝากนะครับอาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน กว่าคนแล้วนะครับใครมีสินค้าดีมียอดขายอยากเพิ่มกำไรมาลงโฆษณากับอาจารย์เกตเทวาได้ราคามิตรภาพนะครับแต่ยอดขายกระฉูดแน่นอนสนใจ แอดไลน์ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาครับ เป็นลัคนาราศีกรกฎสิครับ ไม่เป็นได้อย่างไร ในเรือนโชคลาภก็มีดาว พฤหัสบดีดาวอังคารห้าสามศูนย์อ่ะพูดอย่างนี้เลยอังคารเป็นราชาโชคในเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนลาภะก็ดาวศุกร์ก็ทับตัวเราเนี่ยเลยก็โชคล่นทับรับเป็นล้านเห็นไหมดาวศุกร์ก็อยู่กับตัวเรา เพราะฉะนั้น ท่านเลขที่จะออกเป็นเลขที่สำคัญถึงตัวเราอ่ะพศเกิดอายุเกิดและท้ายบัตรประชาชนได้หมดเลยและช่วงนี้หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดบอกเลยนะครับ ดีมากถ้าดาวศุกร์เป็นราชาโชคทับตัวเนี่ย โชคลาภนะไปเสี่ยงโชคไปซื้อที่ตลาดห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างนี้นะมีเกณฑ์จะถูกครับสถานที่แบบนี้จะให้โชคเรากับชาวกรกฎนะครับมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านนะครับดาวโชคลาภของท่านการเงินของท่านด้วยแต่ถ้าอยากรู้จริงๆจังๆ แอดไลน์ แอดไซน์เกตหกห้าจองคิวมาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วจะดูเจาะลึกถึงพื้นดวงเลยจะได้รู้ไปเลยว่าพื้นดวงแบบนี้จะมีโชคไหมได้ควรเสี่ยงโชคหรือไม่นะครับ ต่อมาครับ ลัคนาราศีกันสิครับดูดิครับดาวพุธดาวประจำตัวเราก็โคจรอยู่ในเรือนลาภะดาวศุกร์ดาวการเงินก็โคจรอยู่ในเรือนลาภะได้นาละอุดมเกณฑ์และได้ราชาโชคอ้าวเงินเป็นราชาโชคซื้อกับผู้ชายเสี่ยงโชคกับผู้ชายผู้ชายให้โชค แล้วดาวเจ้าเรือนลาภะดาวจันทร์ครับ ก็ไปลอยอยู่ในเรือนการเงินเราพอดีครับในวันที่ออกรางวัลอ่ะ เพราะนั้นก็ชัดเลยเงินไปเป็นลาภะลาภะไปเป็นเงินโอ้โหช่วงนี้กันนี่ขึ้นมากจึ้งมากเฮงมากปังมากเพราะนั้นทำมาหากินก็ได้เสี่ยงโชคก็ได้นะครับตรงนี้โชคลาภก็แล้วแต่เลยถ้าเห็นชัดๆเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวกับงานเราก็ได้เลขบัตรพนักงานเราอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นกันก็ดวงขึ้นมากนะครับช่วงเวลานี้รีบลุยรีบทำจะเสี่ยงโชคก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแหมใครเกิดลัคนาราศีกันคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยจะได้แสดงความยินดีนะครับ ต่อมาก็ต้องยกให้ ลัคนาราศีตุลครับเนื่องจากดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราโคจรได้ราชาโชคไงเห็นไหมก็มีทั้งราชามีทั้งโชคก็ยิ่งใหญ่อยู่ในเรือนการงานเนี่ยแสดงว่าโชคไปสัมพันธ์กับการงานด้วยซื้อที่ทำงานเลขบัตรพนักงานไปคุยบ้านลูกค้าเลขที่เท่าไหร่เสี่ยงโชคอย่างนี้ได้ ขนาดดาวการเงินครับวันที่ออกคือดาวอังคารเนี่ยยังโคจร ได้ตำแหน่งราชาโชคเลยเห็นไหมแต่อยู่ในเรือนมรณะก็ไม่เป็นไรเออหรือบางคนก็ไปได้เลขเกี่ยวกับอุบัติเหตุความเป็นความตายมาอ้าวซื้อแล้วถูกก็ได้อีกแล้วดาวเจ้าเรือนลาภะก็ดาวที่ก็โคจรเป็นราชาโชคชาวตุลนี่มีสามราชาโชคเลยนะครับแหมนี่ถ้ามองว่าใครเกิดช่วงเวลานี้นะจะโชคดีมากๆเลยครับเกิดมามีสามราชาโชคโอ้โห ทำบุญด้วยอะไรมาครับนี่นะแต่ชาวตุลตอนนี้ เป็นจังหวะที่ดีครับเพราะนั้นถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงได้เลยนะและถ้าเป็นไปได้นะดาวศุกร์เราอยู่ร่วมดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำน้ำจะมาเสริมให้เราร่ำรวยแสดงว่าถ้าเราเสี่ยงโชคใกล้ๆน้ำริมน้ำอ่ามีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้หรือไปคุยงานดีลงานเกี่ยวกับน้ำริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะน้ำคือส่วนประกอบอ่าทำบุญด้วยน้ำก็ได้อะไรแบบนี้นะให้ไว้เป็นแนวทางนะครับยินดีด้วยครับ ต่อมาครับลัคนาราศีพิจิกนี่ก็สุดๆเลยนี่อาจารย์ให้เป็นอันดับสองรองจากราศีเมษเลยเพราะอะไรเพราะดาวอังคารดาวประจำตัวเราโคจรได้ราชาโชคร่วมกับดาวพฤหัสดาวการเงินได้คู่สมพล อยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยเห็นไหมเลขตัวเราออกเลข จากแฟนเราออก ได้หมดครับ และที่สำคัญดาวโชคลาภ ก็ดาวพุธ อ่าก็ไปอยู่ในภพสุภะร่วมดาวศุกร์ได้ราชาโชค เห็นไหมดาวศุกร์ไม่ดาวคนรักอะดูแล้วเลขต้องไปสัมพันธ์กับคนรักก็มีคู่จับมือแฟนไปซื้อ หรือแฟนบอกเลขแล้วไปซื้อถ้าไม่มีซื้อกับเพศตรงข้ามไว้ก่อนนะครับเป็นผู้ชายซื้อกับผู้หญิงเป็นผู้หญิงซื้อกับผู้ชายนะก็จะดีนะครับ นะอันนี้จัดไปพิจิกนี่ก็ปังไม่น้อยนะมีเกณฑ์ได้เยอะนะครับเนี่ย ยินดีด้วย ต่อมาครับ ลัคนาราศีมังกรครับ ก็ดูสิครับดาวเจ้าเรือนลาภะดาวอังคารครับโคจรเป็นราชาโชคร่วมกับดาวพฤหัสดาวที่ดีที่สุดอยู่ในภพปุตตะอ่านี่มีเกณฑ์จะได้โชคจากเด็กจากลูกจากสัตว์เลี้ยงนี่ไปโฟกัสตรงนี้ลูกบอกเลขอะไรไปซื้อหรือลูกไปหยิบเลขหรือถ้ามีสัตว์เลี้ยงอะไรก็น้องหมาน้องแมวเขาเขี่ยเลขอะไรเราก็เล่นเลขนั้นได้เลยมีเกณฑ์จะออกนะครับแล้วไปซื้อกับผู้ชายเพราะผู้ชายจะให้โชคอ่าแล้วผู้ชายแบบไหนก็ผู้ชายที่อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสคืออ้วนอ้วนท้วมๆหุ่นหมีเนี่ยเนี่ยไปเสี่ยงโชคกับเขาเนี่ยมีเกณฑ์จะได้รางวัลก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับตรงนี้อ่ะยินดีด้วยครับ อ่าแล้วก็มาถึงสุดท้ายท้ายสุดลัคนาราศีมีนสิครับดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัส ดาวการเงินคือดาวอังคารอ้าวเห็นไหมครับอังคารได้ราชาโชคร่วมกับดาวประจำตัวเราอ่ะก็ตัวเรากำลังจะมีโชคจะอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าเราต้องออกไปเดินทางเจรจาติดต่อซื้อผ่านออนไลน์อะไรแบบเนี้ยได้หมดเลยนะครับหรือได้เลขจากเพื่อนหรือเราขับรถไปไหว้พระไปมูนะครับแล้วไปจุดธูปเลขไปเสี่ยงเซียมซีได้เลขอะไรมาจัดเลขนั้นก็ได้หรือถ้าไม่ได้ไปไหนมากก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราสิก็ดาวการเงินอยู่ร่วมกับดาวตัวเองอ่ะเห็นไหมก็จะออกก็จะมีเกณฑ์ได้เงินได้รางวัลร่ำรวยอ่านี่ครับให้ไว้เลยนะแปดลัคนาราศีเป็นอย่างไรกันบ้างฟังแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับอยู่ลัคนาราศีอะไรอ่าและถ้าให้ดีนะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้เลยจะได้ไปแจ้งเตือนฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนไม่หาบอกทางแก้ก็รอดก่อน ก็แชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ฟังทาง TikTok ครับท่านใดฟังแล้วชอบอยากเป็นกำลังใจสามารถสั่งของที่ปักตะกร้าให้ไว้ได้หรือต้องการสินค้าอะไรบอกมาในคอมเมนต์เลยเดี๋ยวจะหามาปักให้แล้วก็ไปสั่งกันได้เลยนะครับนะก็ขอบคุณทุกการสั่งซื้อนะครับและท่านใดที่อยากดูดวงแม่นๆเจาะลึกว่าเอ้ยพื้นดวงเราจริงๆควรจะเสี่ยงโชคได้หรือเปล่าหรือดวงเราเป็นยังไงต้องวางแผนชีวิตแบบไหนฟังตามนี้เลยครับ
และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็เลิกเกิดอีกครับมีทลิโทเลิกพัฒโนเลิกเทสาตีเลิกราชาเลิกเนี่ยอีกเก้าเลิกครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆสองเคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะอ่านี่นะครับเคสแรกท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยอ่าเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี พิธีบูชาเทพพระศิวลีครับ อาจารย์จะนำรูปดวงของท่านไปใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ในนี้เลยนะครับ เพราะช่วงนี้ครับมีดาวอาทิตย์ครองตำแหน่งราชาโชค เทพพระศิวลีก็เป็นเทพแห่งโชคลาภตรงกันอย่างยิ่งครับ นอกจากนั้นยังมีดาวพุธดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรครับ เรียกว่าช่วงนี้มีดาวดีๆหลายดวงนะครับ ถ้าใครทำบุญช่วงนี้ก็จะเห็นผลได้ไว หนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็จะฝากดวงนะครับ ไปขอพรพระบารมี พ่อพระศิวลีให้ประทานพรเป็นลูกรักได้ทรัพย์สมบัติบันดาลโชคถูกรางวัลที่หนึ่ง การงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคค้าขายปังยอดขายสนั่นแก้ปีชงมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมามีกินมีใช้ตลอดไปได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยและมีอำนาจครับ ขั้นตอนการฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี พระศิวลีง่ายมากครับแค่แอดไลน์ ไอ ดี แอส ไอ เกต เทวา หกห้า หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาได้เลยครับว่าฝากดวงพระศิวลีครับแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาให้ครบเลยนะครับอาจารย์จะไปผูกดวงใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์และไปทำบุญกับพ่อพระศิวลีครับและโอนบูชาแผ่นดวงแผ่นทองเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ และใครที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญประสบความสำเร็จสมหวังการเงินการงานความรักสุขภาพตลอดปีตลอดไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ